เป็นที่ยูหรือเป็นที่ผม แต่น่าจะเป็นที่ยู อาการเป็นยังไงบ้างทุกคน ไหลลื่นยัง ชีวิตไหลลื่นหรือยัง ไหลลื่นหรือยัง ไหลลื่นยังสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหลลื่นหรือยังนะตอนนี้ ผมรีเป็นรอบที่สามลด bitrate ลดทุกอย่างลง หวังว่ามันจะไหลลื่นนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ไม่กระตุกแล้วใช่ไหม ขอร้อง ไม่กระตุกแล้วใช่ไหม ไม่ตกใช่ไหม ไม่ตกใช่ไหม เหมือนจะไม่ตกแล้ว เหมือนจะไม่ค้างแล้ว ใช่ไหม เหมือนจะไม่ค้างกันนะ ผมลุ้นมากเลยนะรู้ป่ะ ตีมแรกผมค้าง ผมรีใหม่ขึ้นใหม่ มันค้างแล้วค่ะนี่ โอ้ย ชีวิตเศร้าอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยครับ แข่งนะวันนี้ แข่ง Showmatch KOL Showmatch ของ FOG นะ ก็ชนะไปแล้วสองเกม เหมือนจะไม่ค้างนะ เหมือนจะไม่ค้างแล้วปะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับ โอ้ มันค้างตอนแรกไปแย่แย่เลยอ่ะผมอยากได้ไฮไลท์อ่ะ ช่วง YouTube เน่าพี่ชาย เออ พี่แบบ แบ็คดาวก็อยู่กับพี่ยาวๆได้ป่ะ จนจบเกมนี้ได้ป่ะ แล้วเดี๋ยวเราว่ากันทีหลัง ไปอะไรกันต่อ ค้างอ่ะ เศร้ามากตอนแรก มาผม I am back
อือฮึ
เดี๋ยวพี่
กลับมาแล้ว เหมือนจะเหมือนจะหายค้างแล้ว มา กดนี่เปล่า ดีแกดีเอเตอร์กันอีกเปล่า
เขาจบแล้ว
เอาจบเหรอใช่เหรอ
อืมเขาเกมสองแล้ว
อ๋ออ๋อคุณ อ๋อคุณดูอยู่เหรอ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
ดูอยู่
ตึงปะตึงปะตึงปะ
สูสีอะแปดสิบแปดสิบอะ
ใช่เหรอ
เลือดป้อมอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เจ้า
สามคนเห็นลาปิสลาซูลิแล้วนะครับเข้ามา
แต่มีคนแบบไม่ได้เหมือนผมนะที่แบบว่าเก็บ buff แล้ววิ่งวิ่งวิ่งเก็บ buff อย่างเดียวอะ
แต่ว่าออกไปได้ครับลาปิสมีทั้งกระโดดมีทั้ง
ใช่มีมีเอด้าเหมือนกันไหมแบบวิ่งเก็บ buff อย่างเดียว
ลากทำให้ ระยะ
ใช่ใช่พี่
ไม่มีใช่
การค่อนข้างยาก
อ๋อมีมี
มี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 
เนี่ยสูตรอ่ะเขาเขาจริงจังนั่นน่ะ
golem อย่างที่บอกจะเป็นใครนะครับตอนนี้ ulti เข้าไปที่ตรงกลางแล้วบิลลี่กระโดดเข้ามาเก็บ
เฮ้ยอันนั้นฝั่งทีม VTube นี่หว่า
golem เป็นของใครก็ไม่รู้ครับ น่าจะอยู่ที่ลาปิสนะครับพุ่งเข้าไปที่บ้านแล้ว ไปครับไปกับ
มีคนตัวใหญ่ไปตี
ใคร
golem ครับกระโดดใส่บ้าน
บ้านแล้วมีคนตีแต่บ้าน
ใครนำอ่ะ
ลาปิสทำ damage
ใครนำเกมแรกใครชนะเกมแรก
ยิงยิง ทั้งสามคนโอ้โหตัวอะไรบ้างอะตัวโอ้โห
ทีม VTube หรือว่าทีม จี เอ็ม
เออเอออ่ะ
golem
เกม
แต่บ้าน
สองตัวเหรอ
เกม
อ่ะแต่บ้าน
golem สอง
วิ่ง
จี เอ็มใช่เฮ้ย
ตัวนะ
เรียบร้อย
งั้นหนึ่งเท่าดิใช่อันนี้หนึ่งเท่าปะ
ผมเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้โยน
จบแล้ว
golem ออกมาสองตัวเป็นการออก golem นะครับ
ทีมจี เอ็ม ได้นี่ไม่ใช่เหรอ
รอบนี้
อ๋อไม่ว่ะหนึ่งเท่าว่ะมีทุบได้นี่ว่ะ
golem ตัวที่สองทำให้
ถ้าเราทำไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ VTube แพ้ปะ
อีกรอบเหรอ
ทูบพ่ายแพ้ปะ
ทางฝั่งเอฟ โฟร์ นะ
เฮ้ยวีทูแพ้วีทูแพ้
ชนะไปสองต่อศูนย์เกมนะครับ
อ๋อ โอเคเขา
อันนี้เอฟโฟชนะ
อ่า
สองศูนย์ฮะ
สองศูนย์ว่ะ
ว่าเจ้า
พระเจ้า
ตาเราละ
อ่าเราแล้วเหมือนเขาบอกมันมีโค้ดแจกให้ให้ทางลูกเพจด้วยนะครับผมเช็คแป๊บหนึ่ง
ใช่
เหรอไหนอะ
ในไลฟ์สดไง
โค้ดแจกในไลฟ์สดอ๋อในไลฟ์สดของอันนี้ ของตัว Official ใช่ปะ
yes
เนี่ยเหรอ F อะไรเนี่ยนะ F Show Match กับอะไรโกนะใช่ไหม
ใช่ใช่ มีโค้ดแจกคนดูด้วยนะครับ เราอ๋อมันมีในมันมีมันมีอันนี้มันมีในบีฟของเรามันมี
นี่ครับ
ดู
ส่งไปละ โค้ชเจีย
แปะโค้ดแปะโค้ดไว้แปะโค้ดไว้ไว้ในแชทถ้าใครโหลดมาเล่นนะทุกคน ก็มีโค้ดแจกนะครับ โค้ดแจกแจกเยอะอยู่นะ แจกเศษแจกอะไรเยอะอยู่ โอ้โค้ดเยอะมาก
ได้เหรอ ไหนวะ
อ๋อมีนี่มีมีพวกโค้ดแบบชื่อเราเองเลยเป็นแบบชื่อชื่อผมอะเติมชื่อผมไปแล้วก็เติม
อ๋อ
เอฟ โอ จี นำหน้า
อ่าโอ้โหเคิร์ดเยอะจริง
ใคร ใครพิมพ์เอลเวโคตรจัด
อ่ะไม่โหดจัดอ่ะ
จะหลุด
นะครับ <laughs> ตอบไม่ได้นะแบ็คก็คำถามนั้นสวัสดีทุกคนด้วยครับ โค้ดนะโค้ดนะโค้ดนะมีโค้ด enictus แล้วก็ เอฟ โอ จี enictus นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวผมผมลองเติมให้ดูนะว่า ว่าโค้ดเราเติมยังไงนะ
นี่เราอ๋อเขาเชื่อมผมแล้วเหรอ
เรากดเติมข้างบนนี้
เขาชวนแล้วเขาชวนแล้วเข้ามาเข้ามา
อ่ะเขาเอาเขาชวนแล้ว ว่าจะเติมโค้ดให้ดูอยู่
เรามาจบศึกนี้กันเถอะ
เราจะมาจบสงคราม
กำลังจะเติมกำลังจะเติมโค้ดให้คนดูดูอยู่
นี่
เกมอะไรครับสามวีสามครับ
คิดค้นว่า สามเวสสาม
เราจบสงครามนี้กันเถอะ
เกมดี ลิงก์ลิงก์โหลดอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์ผมเลยกดเข้าไปได้เลยครับมีโค้ดด้วยนะผมส่งโค้ดไปให้นะครับในแชทเลยทุกคนเล่นมาเล่นกันได้เป็นเกมที่ดีครับ
เล่นตัวอะไรดี สนุกนะเพลินอยู่
บอกเลย สนุกสนุกครับ
กดเลย กดเลย
สนุกแบบพูดจริงอ่ะ
ผมกดละผมกดละ
อ่ะกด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  สนุกแบบพูดจริงอ่ะตึงอ่ะ
อันนี้ลูกแก้วก่อนใช่ไหมอันแรก
ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วก่อน
อืม
โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเล่นดึง
ผมว่าผมว่าที่เขาเล่นสิงโตเก็บลูกเก็บบัฟตามอ่ะเขาดูตามคุณเว้ย แล้วเขาเล่นตามเว้ยใช่ใช่ผมว่าเขาดูเว้ยแล้วเขาเล่นตาม
ใช่เหรอ ผมคิดว่าคนคนอื่นน่าจะรู้กันหมดแล้วก็เลยแบบ
ไม่น่านะ
อะไร ก็เอ้ยก็ก็นี่ไงเราเล่นแต่งไงก็พี่
ถ้าไม่ใช่คนเล่นอยู่แล้วไม่รู้เว้ย
พี่อาร์มก็คอย พี่อาร์มก็คือคอยตอบให้พี่ก็แบบว่าไปล้วงผมก็แบบวิ่งเก็บ buff พอช่วง
เออ
late game ผมก็เล่นให้แล้วพวกพี่ก็แบบไปตีบ้าน เวลาใครเข้าไปกดพี่ผมก็ไปไอ้นี่ให้ไปทอร์นาเมนต์ให้จบ
อ่า เดี๋ยวว่าอยากเล่นอะไรดีตอนนี้ เล่นกันดั้มอีกดีป่ะ <laughs> กันดั้มไปไล่นัวเขา แต่จริงกันดั้มมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวนั้น แค่น่ารำคาญเฉยมันอึด ไม่มี skill ออก แต่เข้าไป fight มันต้องแบบต้องมี hook เก็บไว้อะ อยากเล่นเอเดียนาว่ะเล่นเอเดียนาเดี๋ยว ไปทำท่า
พร้อม พร้อมเสมอ
ผมไปทำท่า ผมไปทำท่า anti flicker ใส่เขาดิ
ติฟิกเกอร์
เออมีมี anti flicker อยู่น้องมีมี
นี่ด้วยเหรอ ติฟิกเกอร์โคตรเวอร์
มีมันต้องไปเก็บ flicker มาใช้
บิง บิง เฮ้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมลูกแก้ว let's go bro และไล่ครับผมชาร์จก่อนได้
เฮ้ย เฮ้ยคุ้น ๆ คุ้น ๆ ตัวคุ้น ๆ
<laughs> มาสเตอร์ฉวน ตัวโหดดิ
เรานี่กดกันแบบไม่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 อะไรเลยนะกดกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ
เฮ้ย
เมดสองเขามีตัว
มาแล้วผมอัดให้ได้ถ้าเป็นตัวเสียอัดอัดให้ได้
ต้อง ต้องระวังไอ้สิงโตตัวเดียวอะตัวอื่นเป็นตัวปั่นป่วน
ได้ได้เดี๋ยวผมอัดให้เดี๋ยวผมอัดให้
แต่ตัวอื่น damage แรงมากนะ
ผมคอยแบบ คอยคอยเบรกมันให้ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ตัวตัวนักเวทตัวลีน่าลีน่าตัวล่างสุดอะมัน มันไม่มี skill mobility นะ
อ่า อ๋อก็คือถึงตัวก็หลับเลยใช่ไหม
ถึงตัวหลับเลยใช่แต่แต่มันแรงมากนะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
อยากได้ flicker ว่ะหา flicker
เหมือนเดิมนะพี่อาร์มตัวให้หน่อย
เฮ้ยสิงโตเอาฆ่าสิงโตฆ่าปิดปิดปิดเสียงได้เราเราเราไม่มีอะไรจะเสียตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอาเสียก่อนดิเอาเสียก่อนดิ ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ถึงมันไม่ถึงมัน
ไม่เราเราไม่เราเราไม่เราไม่ไม่มีอะไรจะเสียเว้ยเราไม่มีลูกแก้วตอนเนี้ยไล่ฆ่าได้
ติ๊ก
โอเคเฮ้ยไอ้คนนี้เขาไม่เก็บลูกแก้ว
อ่าเล่นเล่นโฟกัสลูกแก้วไว้พี่พี่พี่ไล่สิงโต
โดนถึงแล้วเว้ยเฮ้ย ตาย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 แล้วเว้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง ผมอ่านให้ข้างหลังอะ
สิงโตอยู่นี่ ตาย
ตายสิงโตตายสิงโตตาย
เฮ้ยผมโดนป่ะ
มารับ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 ออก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 
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยโอเคโอเค ดึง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 ผมมีลูกแก้วสี่ตัวอันหนึ่ง
ได้ได้ผมได้ลูกแก้วแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ผมไปหา flicker แป๊บนึง
มาเล่นมามามาเล่นที่ลูกแก้วมาเล่นที่ลูกแก้วไอ้ตรงตรงตรงเกิดอะ
ผมวิ่งหา flicker อยู่
โซนอัลติโซนให้
ไอ้เสียเสียมันเข้าหลังนะเว้ยเสียเสียมันเข้าหลังโอเคโอเค
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย หยิบเลย
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
หยิบเลยหยิบเลย
Flicker อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไปอยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบนรอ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 ดึงตัวพี่เสียมันก่อน
ไหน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  flicker flicker
ในพุ่มอะ
พุ่มเนี่ย พุ่มไหนวะ
นี่ข้างบนนี้
เอ้ยไปเก็บแก้วเลยนะเว้ย
พุ่มไหนวะ ไหนวะพุ่มไหนวะ
ไอ้พับเก็บไปแล้ว
หา
ผมเก็บ
พับเก็บไปแล้วไอ้
flicker
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
พับเก็บไปแล้ว
เฮ้ยเสือโยนนะเว้ยเฮ้ยดูดิอัดให้
ได้ได้อ่ะได้ยัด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 
อัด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 
ตายหมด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 
เฮ้ยลูกแก้วอยู่ที่ผม สองลูก
หา flicker ก่อนผมวิ่งหา flicker ก่อนแล้วนี่
ยัง flicker เล่นเลย
หา flicker อยู่เนี่ยวิ่ง
เอ้ยลูก
ไป
หารอบ map แล้วเนี่ย
แก้วเก็บมันเก็บ
โซน
เก็บแล้วลูกนั้นลูกแก้วเสืออยู่ที่เสือ
หาฟิก หา flicker ไม่เจอวิ่งหาอยู่นึงนะ
แล้วพี่เขาไปชนผมอัดแต่ได้ปะตรงตรงตรงลูกแก้วตรงลูกแก้ว
ไม่ได้ช่วยนะพี่วิ่งหา flicker อยู่ <laughs> ฟาร์มของฟาร์มแป๊บ
ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว เฮ้ยตัวเสือมันมีลูกแก้วสองลูกอะเห็นปะ
ละ
โอเคแบ่งกันแบ่งกันคนละลูก
เราแปดแล้วนะเราใกล้จบเกมนะขอขอหาขอ flicker ก่อนดิแป๊บนึง flicker ไหนวะเจอเจอแล้วบอกนะ
โอ้ตายโอเคหายไปสองลูก
สวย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 ไปเลยไปเลยไปเลย
สยอง เสือแฮกแมป
เฮ้ยไอเสือดูเสือก่อนได้ปะ
โอเค
หา flicker ไม่เจอว่ะ
โอ้เสืออีกละ
เอาเสือดิอัดละ
ไปอยู่
เอาเสือก่อน ฆ่าฆ่าฆ่าเสือฆ่าเสือฆ่าเสือ
โอ้ไม่ไม่ flick แล้วก็ได้วะ ปาดแม่งเลย
ไอเออ
กูไม่ flicker ละกูปาดแม่งกูไล่ฟันกูจิ้มจิ้มจิ้มมาดิวะจิ้มมา
ดึงหน่อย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  อะไรผมนะ
หนีแล้ว
ว่าโดนเสือไล่
จ๊ะดึงหน่อยจ้า
แล้ว
เดินมาเดินมารับอยู่
แล้ว
เดี๋ยวตัดผมตัดผม
เนี่ยติ๊บติ๊บติ๊บปาดยัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบแล้วสี่วิสี่วิจบแล้วสี่วิจบแล้ว
เฮ้ยผมอ่อนนะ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 อ่อนนะ ตัวตัวตัว
สวย
หา flicker ไม่เจออ่ะเกม
นะครับมันเจ็บไปไงสิพุ่มนั้นอะ
ก็ผมไม่เห็นนะผมเดินเดินตัดขึ้นมาพอดี
วิ่งหา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะเล่นท่ายากหน่อย คือปกติอะถ้า ulti ผมอะมันสามารถโดน cancel ได้ถ้าโดน stun เหมือน ulti นั่นน่ะเหมือน ulti พวกตัวอื่นอะเออ
อือฮึ
เพราะจะมาที damage ไม่ออกเพราะฉะนั้นถ้า ulti flick มันจะแบบท่าสวย
อืม
รอเขาชวนห้องใหม่
มาเชิญผมมาแล้วนะเชิญผมมาแล้ว
กดละ
มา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 
เสือเว้ยเล่นเสือดีกว่าเว้ยเกมนี้
ได้เหรอนั่นเสือวิ่งวิ่งวิ่งเล่นเหรอ
วิ่งเออวิ่งเล่นแหละพี่ก็ทำ damage กันแล้วก็เดี๋ยวผมไปเก็บ buff ให้
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
คิดว่าน่าจะมีคนเล่นเสือเหมือนกัน
อย่างพิว
คล่องแคล่วดิคล่องแคล่ว
เล่นเหมือนเล่นทุกวัน
เฮ้ย เออ เฮ้ยเล่นทุกวันเปล่าจริงๆอ่ะผมบอกให้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะบอกบอกให้เล่นมาทุกเดือนเป็นเดือนแล้วนะ
เล่นทุกวันเล่นทุกวันเล่นแบบ ผม login ทุกวันอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
ของแจกรายวันเยอะมากทุกคนแบบว่า
มันตัดผม
เข้ามาแซวเข้ามาแซวครับฮัลโหลครับ
ช่วงสองสองอาทิตย์แรก เอาสวัสดีครับ
นะครับ
อ่าสเอ่อรบกวนสลับฝั่งให้ด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับ
คุณครับ
ได้
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ อีกแล้วนะครับอีกแล้วนะอีกแล้วนะ
ไม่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 
<laughs> โอเค
ไม่ชวนใหม่ชวนใหม่หน่อยชวนใหม่หน่อยได้ไหมครับชวนใหม่หน่อย
ได้ได้ครับได้ครับ
อีกแล้วนะ <laughs> อีกแล้วนะ
โอเค ไอ้ยตามย้ายฝั่งครับโอเค
ย้ายอยู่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 
นะครับ
พร้อมครับผม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยชื่อเขามีกรอบเหมือนกันนะแปลว่าเขาเล่นเยอะนะเนี่ย Lady Noob เนี่ย อย่าเล่นท่ายากแต่ท่ายากไม่ให้เล่นเออผมหา
อืม
หาไม่เจอดิ ไปรอบนี้เดี๋ยวหาเจอแล้ว
อา เดี๋ยวเล่นตัวเล่นไม่เป็นแล้วกัน
อะไร
เฮ้ย
เออตัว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 กากชัด
พี่อาร์ม
ไม่ เล่นไม่เป็นหรือเปล่า
ตัวนั้นตัว
มันเปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนตัวไม่ได้
เราจะเราเราจะเอา win ร้อยไหมแค่นั้นเอง
ตัวนั้นอ่ะพอ
เออ
พอกดใช้มันมันมันจะมีท่านั่งนั่งยิงอยู่พอนั่งยิงแล้วมันจะแรงขึ้น
ใช่ ๆ มันจะ
อ่า
มันจะเดินไม่ได้
เอลสูเหรออันนี้เอลสูเหรอ
เอลสูเอลสู
เอลสู ๆ อ่านแล้ว อ่านมาแล้ว
โอเคโอเค
โดยแมรี่แช่นะบอกก่อน
ลืมลืมลืมเลย
ก็อย่าโดนสิ
นั่งยิงเป่า
เจอกันข้างบนเหมือนเดิมนะเจอกันข้างบนปล่อย buff ให้ด้วย
เออปล่อย buff ปล่อย buff พับไปเก็บล่างก่อนวนล่างแล้วขึ้นมาเก็บบน
โอเคโอเคเดี๋ยวบนล่าง
ดูดิ ดูตัวผมดิ แบบ ผมก็แค่นั่งอย่างเนี้ย นั่งแล้ว
<laughs> แต่ skin สวยนะ จิ้งจอกอะ
ใช่ ๆ
เขาเก็บ buff มาแล้วเขาเขาเหมือนทิ้ง buff ให้คนคนเดียวเลยนะเหมือนผมเลย
ไปลงล่าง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 รีบลงล่างไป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 ชนชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
โดนแช่ อุ๊ย
ดูตัวนั้นหน่อยดิ
ดูอยู่ดูอยู่ ดึงหน่อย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 
เฮ้ยผมผมผมเฮ้ยหมีตกหมีตกชิบหายหมีตกหมีตก
ผมเจ็บผมเจ็บดึงหน่อย
Fucking shit
เก็บ buff นะเก็บ buff นะผมไปเก็บ buff แล้วนะ
เขาปล่อยหมีเขาปล่อยหมี
เขาปล่อยเป็ด
ปล่อยเป็ดใช่เขาไม่หมีด้วยเนี่ย เราเราเราได้หมีคืนมายังอะหรือว่าอยู่ที่เขา
ไม่ไม่ไม่ได้
อะไร ผมฆ่าหมีก่อนอะผมเจ็บมากนะ
ดึงเลยดึงเลยต้องผมอยู่สองตัวออกแล้ว
เขาเก็บไอ้ตัวใหญ่
ด้วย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 เอาเชี่ยเชี่ยกูปัดกูกูปัดเกมออกกูจะ flicker กูปัดเกมออก
โอ๊ย
<laughs> กูกูปัดออกเกม
เอาแล้ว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 
อุ๊ย โดนแข็ง เฮ้ย เขายิงไอ้นี่ เขาไอ้นี่แล้ว บ้านเราแล้ว เฮ้ย ไปไหนกัน
มาเร็วเร็วมาเร็ว
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
โอ้โฮ โอ้โฮ มาอยู่สบู่ไทยสิ
ผมปัด
อย่างเงี้ย
ผมปัดออกเกมมาดิผมปัดออกเกมผมกลับเข้ามา
โอ้โฮ โอ้โฮโอ้
เข้าอยู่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 คัดอยู่คัดอยู่
บ้านจะแตกแล้วน้อง
ไปเร็วเร็วไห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 วแก้เกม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 
แค่ Arasti แบบไม่
มันจะตายแล้ว
ไม่เล่นตัว Main นี่ไม่ไหวกันแล้วเหรอ? ไม่ก็เก็บบัฟอย่าง เดียว ว่ะ
ไม่ก็มาช่วยอยู่ไงเมื่อกี้อะ
ก็ไม่จะแตกอยู่แล้วไอ้หำ
มามาผมผมผมได้เนี้ย ผมมีผมมีผักอยู่อะรอดูตรงกลางดีๆอะ พับพับรอรอรอไฟกลาง
มันตัดกลางแล้วเว้ยรอบเนี้ย
ไฟรอไฟรอไฟรอไฟตัวใหญ่นะ
โอเคโอเค
ดูนะดูดูไฟตัวใหญ่นะ
เอ้ยอัดให้อยู่ อัดอัดอัดวนให้อยู่เฮ้ยมันเจ็บหมดเลยนะเว้ย
ผมพักผมพักเผาเผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
ดูหน่อยดิอัดอัดให้อยู่อัดให้อยู่ข้างหลังอะ
มามามาผมผมมีสองตัวมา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 ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
อัดให้อัดให้ให้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตีบ้าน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 
ตายสองตายสอง ตายตาย ตายตายตายสามตายสาม
ยัดบ้านยัดบ้านยัดบ้านจบได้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 ทัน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 ปะห้าพัน
ทัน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 
สวยสวยสวย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยผมมาไปอัดช่วยพี่อยู่
ไอ้ฟอร์จูนอันตีอะ
ปัดพี่ปัดออกเกมเว้ยตะเกีย
เว้ย
แม่งอีตอนแม่งโยนเกมว่าหว่า แม่งเกือบแตกป้อมแม่งเหลือแบบหมื่นเดียวอะป้อมเราอะ
เกือบไม่เป็นร้อยนะอันเนี้ย
โอ้โห
ปัดออกเกมมาดิ
อาติ่นผู้เล่นพรสวรรค์นะเห็นว่าดูดิอะไรอะมิสฟอร์จูนอะไอ้เหี้ย หัวโบอ่อนแต่ก็อ่อนจริง
เอ้า
ไอ้กูปัดออกเกม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้คอนเทนต์นะทุกคนด้วยความแม่ง
เฮ้ยรี report เพื่อนได้ป่ะศูนย์สาม เพื่อนไม่เอาอะไรเลย
ไม่คือกำลังจะ skill flicker เสร็จแล้วตอน flicker อ่ะปัดออกเกม เกิดขึ้นกับทุกเกมนะเวลามี flicker เนี่ย
ปัดปุ๊บเอาเกมได้
เออปัดปุ๊บเอ้า ใครอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอ้ยเราเราไปเราไปกรอกกรอกกรอกโค้ดให้คนดูดูหน่อยดิ
จริงครับจริงครับ
นี่
อ๋อ
ตรง connect นะกดตรงเฟืองข้างบนด้านขวา แล้วก็
อ่า
connect ไอ้ตรงอันอันล่างสุดเชื่อมต่อปะอะไรสักอย่าง
แล้วก็แลกรับ
แล้วก็แลกรับ redeem เนี่ยอ่าแล้วก็ใส่โค้ด วันนี้มีโค้ด
อาราติ
enictus นะ แล้วก็โค้ด เอฟ โอ จี
อ่า
เอาใส่ชื่อเราด้วยเหรอ
ใส่ใส่ชื่อเราแล้วก็มีโค้ดแล้วโค้ด เอฟ โอ จี ตามด้วยชื่อเรา เราไปรับในกล่องจดหมายได้ นี่เราก็จะได้ นี่เศษเล็กห้าเศษแล้วก็ สองพันห้าร้อย ทองได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ยกดผิด
ถ้าถ้าทุกคนเติมทุกช่องอ่ะก็คือช่องละมันมีทุกทีมมีทีมละสามคนเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมี สามสี่สิบสอง
ต้อง เอฟ โอ จี ได้ก่อน
เอฟ โอ จี ไม่ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ก็คือสิบสองคนเนาะสิบสองคูณสองพันห้าร้อยทองทุกคนได้คิดดูทุกคนซื้อตัวละครที่กี่ตัว
อ๋อ เอฟ โอ จี X อาราติ
อืมทุกคนต้องคิดดูอะครับ
นี่มาละ
ไง อ่า ไหนดูซิ
อุ้ยเศษเอสหรอสิบห้าเศษ
นี่กรอก กรอกโค้ดได้อีกเยอะเลยอะ กรอกกรอกกรอกวันนี้ก็กรอกไม่หมดอะเอาจริงอะเยอะมากอะ
จริงครับผม
เนี่ย เอ็ม ไอ เอ็กซ์ Arasti เนี่ยกรอกไป F O G M R X F O G Arasti
F O G ตามด้วยชื่อช่อง
F O G M X ไม่ขึ้นเหรอ F O G ของ M X เป็นอะไรวะ M X เป็น
F O G M X C H เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
แบบ F O G X M R X
X
F O G
M
X M R X
อ๋อ อ่าได้แล้ว
ของ Arasti ก็เป็น เอฟ โอจี
นี่ไง
X Arasti
ใช่ครับ
อุ้ยสองพันเท่าได้ทองว่ะเวอร์
ได้ทองอย่างเยอะ
ผมอยากได้เศษครับ
ได้ทองอย่างเยอะไปซื้อ figure กายหงิดได้นะ
เอ๊ะ
แข่งหมดแล้วครับน้องมีภัย
โอ้ นี่คือจบแล้วเหรอ
เราเรา
จบแล้วปะ
คือเรา
วินร้อยนะอันนี้คือเราวินร้อยนะ
จบแล้วปะรอดูเขาสรุปผลนะเราเรากดกันระหว่างรอไหมกดกันรอนิดนึง
อ่า
เอาเอาหมดแล้วดิไอ้หมดนั้นอ่ะ
ปะ คนไหน
ที่มันงัดกันอ่ะ
เอางัดกันเดี๋ยวงัดกันรอดีกาเดียเตอร์เหรอ
บีบบีบวงบีบวงอ่ะเออเออ
<laughs>
เอามามามากดแล้วบอก
เอา เอามาพร้อมพร้อมพร้อมกดพร้อมกด
พร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วบอก
มาเลย
หนึ่ง
กดละ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
กดแล้ว
แปดทับสิบสอง
สิบสิบ
น่าน่าเท่าเดียวกันแหละ
สิบเอ็ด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 
แปดเดี๋ยวสิบเอ็ดนะเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดละสิบเอ็ดละเอารีห้องมา
อ๋อ
สิบอะ
นับใหม่แปดใหม่
ต่อแปดเก้าผมอะ
แปดเก้าเนี่ยใกล้ๆแหละน่าจะ
ผมสิบเอ็ดเหมือนเดิมอ่ะ เอาแปดละ
ห้องกันแหละ
เออ
กดดักได้ไหมครับกดดักได้เนาะ
เจอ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 
ดักมาดิ
โดนนะคนดักอะ
โดนนะโดนนะ
เอาเอาคนกดดักก่อนปะ
ให้คนกดดักก่อน
อ่ะก็เราเหลือสามคนแล้วค่อยงัดกันไง
<laughs> ไม่ไปกดดักเหรอไอ้เจอก็ก็ต้องทีใครทีมันดิ
ห้าหรอห้าหรอเอ็งห้าหรอฮะ
โอ้ยเจอเจอสิงโตสองตัวนัวกันอยู่
เอ็งห้าหรอเอ็งห้าหรอหลับไปหนึ่ง
อุ้ย double kill
double อะไร double K
ฮะ
double kill double kill no double kill
double Q อยู่ไหนกันครับวัยรุ่น
เลย มาเลย อัดอัดเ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 ดคือใครวะ
เจอแรมว่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิ
แรมแรม
Ultra Q ว่ะมีแต่สิงโตอ่ะห้องเนี้ย สิงโตเยอะมากอ่ะผมสู้สิงโตมาสี่ตัวนะ
ว่าเดคิว
วิ่งวิ่งไล่สิงโตอยู่อุ้ยเจอ เอ็ม เอ็กซ์ ว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งยุ่งดิอย่าเพิ่งยุ่งดิ
เฮ้ยแล้วใครจะให้ฟาร์มเศษฟรีอะตรงนั้นอะเศษเศษฟรีเก้าเศษอะเยอะจัด
อย่ายุ่งดิอย่ายุ่งดิ อย่ายุ่งดิอย่ายุ่งดิ
อ่าเออเก้าเศษเลยเหลือสามคนเนี่ยตอนเนี้ย
เก้าเลยเหรอ โอ้แล้วบอกอย่าเพิ่งยุ่งอะไรอ่ะงง
นี่เลยตาย
โอ้
เชี่ยตัวแม่งตัวแม่งโกงอะไรหมดเนี่ยตัวนั้นอะ
ไม่งหาปะวะ โอ้ยบอกอย่าเพิ่งยุ่ง
Skill play อ่ะน้อง รู้จัก skill play ปะ
เฮ้ย
skill play อ่ะน้อง
โอ้โหตัวแม่งโกงเกินอ่ะ
<laughs> skill play อ่ะน้อง
ที่ผมมือไอ้เจ้าไม่โดนอ่ะ
โดนฮิโนคามิคางูระยัดหน้าดิ
เกมมันดีนะเว้ยแต่ผู้เล่นอ่ะมันดีปะวะ
อือฮึ
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> เฮ้ยเอาใหม่ดิ again ดิอีกรอบดิอีกรอบดิ
อ่า
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
มา ผมน่าจะเกมท้ายแล้วอันเนี้ย
ได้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 
โอเคหนึ่งสอง
มา
สองสาม
สาม
แล้วก็รอดูเขาประกาศผลเนาะ
สิบเอ็ด
เนี่ย
เก้า
สิบเนี่ย ห้องเดียวกันแหละมีห้องเดียว
เป็นลมนะเรารออะไรอ่ะมันอ่ะตัวเสืออย่างมันอ่ะ
สิบเอ็ด อยู่ อา เจอ
เจอเจอเจอละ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 
เจอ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 
เกิดที่เดิมเลยวะ ใครบวกกันอะ
เดินหนีทำไมวะงง
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Eliminate. Double kill.
มันเสียเวลาไหมฮะ มันเสีย
อะไรกัน
เวลาไหมมันเสียเวลาไหม
อ้าว หวัดดี ไม่ไป ไม่สู้ครับ ไม่สู้ ครับ อย่ามายุ่งกับผมครับ
กระโดดหนีนะกระโดดหนีนะ อันติอันติโซนทิ้งด้วยเหรอ
ไม่สู้ครับ ใช่ครับ ไม่สู้ครับ อย่ามายุ่งกับผมครับ
หนูหินนะหนูหินหนูหินหนี หินไปไหนแล้วอะ
มันไม่เอาผมหรอก ผมแบบ
ปีศาจออกล่า
สาย stealth อะ
ปีศาจออกล่าเหรอตอนนี้
ไม่มีทางเจอผม
ไหนวะ วางแท็บหน่อยดีกว่าวะ รอรอเหยื่อมา
เฮ้ย เกือบตก map
ปล่อยแม่งตายไปแล้วกันแม่งจะหนีทำไมหนาก็ไม่รู้
ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ
ไม่สู้ขาไม่สู้ขา
เหลือสี่คนนะเหลือสี่คนนะ
เฮ้ยเจอ อย่านะ นายจะตายนะเพื่อน ถ้านายบวกกับเราอะ นายสู้เราไม่ไหวหรอก
ทำไรพับทำไรทำไรแปลงร่างทำไมแปลงร่างทำไม
โอ้ มันบีบแรงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้
แรงแรงแรงมากแรงมาก พับมันแบบ
พี่แม็กสวัสดี
ใส่ไกลๆอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยเตะลุมลุมไหมลุมลุมไปพับไหมไปพับมันลูกแก้วสามเดี๋ยวเราค่อยมาบวกกันโอ
โอ้โห
พี่ลูกแก้วผมลูกแก้วแปดอะ
เคป่ะ เนี่ยก็เดี๋ยวเราค่อยมาบวกกันลุมไปพับก่อน
โอ้โห โอ้โหลุมผมก่อนโอเคได้มามามาให้สองเลย
โอเคโอเคโอเคสตาร์นี่ หนึ่งหนึ่งกับพี่หมอก็แพ้มั้งน่ะ เฮ้ยหรือไม่แพ้ โอ้
โอ้ คือแบบพวกลุมว่ะ
เดี๋ยวผมเอาลูกแก้วเอง อ่าเดี๋ยวผมเอาลูกแก้วเองโอ้โหโอ้โหแรงจังอ่ะพี่หมอแม่งตีทีเดียวกูตาย
เห็นป้าบอกแล้วให้ลุมเขาก่อนพี่แม่งอะไรวะ
อันติ เลี้ยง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 ไข่เลี้ยงไข่หน่อยเลี้ยงไข่หน่อยเลี้ยงไข่เลี้ยง
ไหลเว้ย โคตรห่า
เอาเลี้ยงไว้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 
แม่ง ลุมใครไม่ลุมแม่งลุมผมก่อน
ยา โอ้โห
บูลลี่ปะ
โคตรกีกี้
ไปไหนน้องไปไหนน้องไปไหนน้อง ไปไหนน้อง
คุณฆ่าผมไม่ได้หรอกคุณฆ่าผมไม่ได้หรอกครับคุณ enictus
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิวผิว
ผมบอกเลย
เฮ้ยผิวจัดผิวจัด
ผมอะ Arasti
เฮ้ยช่วยช่วยวงวงบีบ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 
ยุคเกอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ผมบีบตายอ่ะอ้าวดิผมบอกแล้วผมว่า
ไม่ใช่ ใช่วงบีบอุ้ยชิบหายกูตายกูตายวงบีบไอ้สัส ไอ้เชี่ยกูตายวงบีบกูตายวงบีบไอ้เหี้ย
นี่ไงล่ะเป็นไงครับ
กูตายวงบีบ
เหรอชนะเหรอ
พี่ของจริงอ่ะพี่ของจริงอ่ะ
เหี้ยแม่งเอ้ย
กูตายวงบีบตัวไม่
โคตรตึง
เอาดิ
กระโดดข้ามได้ตัวไม่กระโดดข้ามได้
<laughs>
ตัวไม่กระโดดข้ามได้ดิ
เหี้ยโคตรโกง
บอกแล้วมันต้องมีมาโครของแบบเนี้ย
เนี่ยมาโคอ่ะ skill play ไม่ได้ทุกมาโคเลย
ไม่น่าเลี้ยง
เดี๋ยวต้องเอามาโครเข้าสู้
ไม่น่าเลี้ยงมันเลยว่ะ
อันนี้ผมลงได้เลยป่ะพี่หมอหรือว่าผมต้องรอเขาก่อน
อ่าผมว่าดูบีฟก่อนนะผมว่ารอเขาจบไหมรอเขาจบน่าจะดีนะ
เพราะว่า <clears throat> ผมต้องมูฟคอมไง
หรือว่าอ๋อต้องอ๋อต้องมูฟใช่ไหม
ใช่ใช่สี่สิบเลยมาสี่สิบนาทีละ
โอเคโอเคโอเคงั้นผมงั้นผมผมผมว่าก็ปิดก็ได้นะ ปิดน่าจะได้
อ่ะ
โอเคโอเคเราได้บอกคนดูด้วย
โอเคโอเค ก็ปิดหมดเลยใช่ไหม
แต่ใช่มั้งนั้นหมายกับทีมเริ่มโชว์แมตช์จบประมาณสองทุ่มครึ่งกับทีมตัว
พี่ลงเลยปะ
Discord Optional เพื่อสัมภาษณ์ ก็ทำตามทุกอย่างตามที่เขาต้องการนะ
ใช่บีมันให้ประมาณถึงสองชั่วโมง
อ่ะตามนี้ครบหมดละครบหมดละ
อืมอืม
โอเคโอเค
โอเค
โอเคทุกคนงั้นก็น่าจะปิด stream ละตรงนี้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวถ้ามาเกมเกมอะไรต่อเดี๋ยวไว้ก็รอดูรอดูไอ้นี่นะแจ้งเตือนใน YouTube นะขอโทษทีตอน stream แรกมันนั่นน่ะมัน lag มากเลยอะผมเซ็งมากเลย เอ่อโชว์ตึงไปตั้งเยอะ นะครับทุกคนไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมามาลุยกันใหม่นะ แล้วถ้าถ้ามีโอกาสเล่นเกมนี้อีกก็เดี๋ยวไว้มาเล่นกันนะครับสนุกดีนะลองโหลดมาเล่นกันได้นะ FOG สาม วี สาม Battle มันฟ้าผ่านะครับผมก็ มันมันมันพูดจริงพูดจริงอีกสิบนาที <laughs> ไว้ว่ากันไว้ว่ากัน แต่ว่าลองลองโหลดมาเล่นกันได้มีโค้ดมีโค้ดแจกพวกแบบพวกเงินในเกมอะไรพวกนี้ให้แล้วก็มันสามารถไปซื้อตัวละครได้ตัวละครตัวนึงประมาณสองหมื่นทองเนาะก็โค้ดมากมายเลยไปดูตามช่องของผู้ ของตามช่องต่างๆเลยมีทั้งของ เนี่ยไปดูที่เพจ Official ของเขาได้ว่ามีช่องอะไรบ้างเนาะ เนี่ยผมเปิดให้ดูก็ได้ เพจ Official ของเขา เพจ Official ของเขา ก็จะมี เนี่ยเนาะ เนี่ย มีมากมายเลยเพราะพี่มีฟ็อกทาโกมิลาน่า เนี่ยเลดี้โดบโดริยะแอปเปิลดีน enictuz เอ็มเอ็ก Arasti ซาโตชิลาปิลาซูริคาแล้วก็พี่เคลพีเคก็ไปดูตามช่องพวกนี้ได้เขาก็มีโค้ดของแต่ละช่องนะ ครับ เติมโค้ดได้ก็ได้หลายหลายทองอยู่ แล้วรูปเจแนนขึ้นมาเฉยเลย <laughs> รั่ว นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมขออนุญาตปิด stream ก่อนนะครับที่ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงว่ายังไงต่อก็ไว้ดูกันนะจ๊ะ เจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้ว่ากัน